เออเอาจริงๆคลิปนี้ผมไม่อยากให้ซีเรียสมากนะครับเป็นคลิปขำๆนะฮะไม่ได้มาแชร์เทคนิควิธีการเล่นผ่านอีเวนต์หรือว่าอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับผมคือคลิปนี้นี่เอาฮาล้วนๆเลยคลิปนี้เนี่ยถูกตัดมาจาก stream ของผมในสักวันหนึ่งแหละนะครับผมซึ่งผมว่ามันฮาดีนะฮะเลยเอามาตัดเอาเป็นคลิปอย่างนี้นะถอดสมองดูได้เลยนะครับผมคือพยายามอ่านซับให้ทันนะครับผมเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันกระโดดข้ามไปข้ามมานะอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ผมจะต้องพากทีหลังนะครับแล้วก็เอามาแปะนะครับผมอย่าสับสนนะเออนะครับผมผมกลัวคนไม่รู้เรื่องแย่เลยเออแต่ก็นั่นแหละกูตัดมาให้มึงดูแล้วมึงก็ดูหน่อยเถอะกดไลค์กด sub ด้วยเวน ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับวันนี้มีอีเวนต์ใหม่มานะครับก็คือเอ่อ Big Mom นะครับผมไม่เคยดู One Piece นะครับผมไม่รู้นะครับแต่ก็ว่างั้นนะเออนะครับผมก็ณวันที่คลิปนี้ลงก็อีเวนต์นี้คงเก่าไปแล้วนะครับคงจะมีคนได้กันทั้งเซิร์ฟแล้วมั้งนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวละครผมเอาไปตามนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับ แน่นอนนะครับช่องเราสาระกันไปเยอะแล้วช่วงนี้กูขอไร้สาระบ้างนะฮะเราอยู่ในเซิร์ฟวีของเรานะครับมีเด็กๆเรากลมเราหื่นตัวน้อยๆเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาเอ็กซ์ไซส์กันก่อนนะครับผมเรามาวิ่งรอบนะฮะวิ่งรอบเนี่ยจานหมูกระทะเนี่ยฮะ เออนะครับเป็นการวอร์มเครื่องนิดนึงนะครับผมเราจะได้คัดกรองผู้เล่นนะครับต้องเป็นตัวตึงเท่านั้นถึงจะเล่นกับเราได้ใช่ไหม เออเนี่ยเด็กๆตอนนี้คืองงนะฮะแม่งเหมือนมึงมึงเคยเห็นหมูป่ะหมูแบบอยู่บนเตาอ่ะแล้วมันแบบแปะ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 เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยลุยเลย ซ้ำเมื่อไหร่กันแล้วใครบอกจะเล่น เราก็คิดไปเองนะอันนี้มีคนรอไม่เอาอะไรกันแล้วไอ้เหี้ยมันดักกันทุกทางเลยว่ะ เอาไอ้เหี้ยกูกดเฮ้ยกูกดด่านตอนไหน กูไม่ได้กดเอาเวนนะฮะสรุปมันใช่อันนี้ใช่ไหมฮะสรุปไม่ใช่เทพบิวนะเอ้าวาร์ปเฉยเลยกูงงดิครับอีเวนต์นี้ลงได้ เจ็ดคนนะก็มันมีเจ็ดคนแต่ผมว่ามันน่าจะได้แปดนะฮะมันคงไม่ตีเลขมาทุเรศอย่างนั้นอีกคนนึงอาจจะหลุดหรือไงไม่ทราบนะครับโอ้ด่านนี้ด่านดีด่านเดิมนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับด่านขนมเขาต้องกดเอ่อโอเคไม่ต้องเดาเนาะโอเคเรากดเป็นธรรมดาไปแล้วกันนะคลิปนี้แพ้ก็เอาลงฮะวันนี้กูขี้เกียจอัดคลิปนะครับกูเอานี้เป็นคลิปแม่งเลยนะครับผมอันนี้คือแบบเป็นการเล่นครั้งแรกของผมจริงๆนะฮะไม่ตอแหลอ้าวแล้วกูไม่เอาตัวตังลงนะฮะกูลงเลยแล้วกันทันป่ะไอ้เหี้ยกูวางตัวนี้เขาจะด่าไหมเนี่ย คือมอนมันมาสี่ทางใช่ไหมมอนเลือดสตาร์ทเท่าไหร่เอ่ย อืมคือตอนนี้นี่ dev เริ่มหัวร้อนแล้วป่ะฮะเขาพิมพ์ถามว่าไอ้เหี้ยมึงเห็นข้อความกูไหมเนี่ยซึ่งแน่นอนฮะยังไม่เห็นอ่ะดูไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะอู้สามหมื่นนะฮะโอ้สามหมื่นเฮ้ยง่ายอยู่มั้งผมว่าเทพบิวยากกว่านะทรงเนี่ยหรือเปล่าอ่ะอ้าวเฮ้ยไอ้ไอ้ปักนี่คืออะไรบ้านกูเลือดลดหรือว่าโอ้ โอ้เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วแปดโอ้ยโอ้โหชนะแน่นอนไอ้เหี้ยเปิดมาเงี้ยคุณคุณไอ้เหี้ยแพ้เฉยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยตัวตึงคือมึงวางแต่ตัวตังมึงไม่วางตัว damage อะเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็พลาดกูขอโทษนะครับ <laughs> เปิดคลิปได้สวยงามมาก <laughs> ไปเลยแคนดี้แลนด์มาแล้วเด็กๆผู้ถูกพระเจ้าเลือกขึ้นเอ้าไอ้เหี้ยนี่มึงมีบิ๊กมัมอยู่แล้วมึงมาทำเหี้ย ริกคนดังมาเฮ้ยสวัสดีครับเขาคือใครครับ จริงเหรอฮัลโหลฮัลโหลเขาเป็น dev เหรอฮะโอ้พระเจ้านะฮะ give me the unit please เขาเป็นฝรั่งครับพี่เออใช่ไงผมคุยภาษาอังกฤษผมสื่อสารไงเอ้ยวันนี้มี dev มาเมนด้วยฮะโอ้โหพระเจ้านี่มันเป็นคลิปที่ดีมาก give me big mom please <laughs> กูนี่ขอทางลัดผมว่ามันต้องแบ่งทางหนึ่งเนี่ยต้องมีสองคนเว้ยในการเล่น ไม่งั้นไม่ไหวเนี่ยกูว่าทางนี้เนี่ยเข้าบ้านชัวร์ๆแล้วเนี่ยชัวร์เลย น่านปักไปหนึ่งปักนะฮะเนี่ยจะแพ้แล้วเนี่ยไอสัตว์แล้วมึงยังมีหน้าวางตัวตังอีกเหรอ โอ้ตายแล้วชีวิตกูแม่งกูช่วยเด็กเล่นดีกว่าไอชิบหายแม่งเอ้ยดูทรงแล้ววางตัวตังชีวิตกูมันจะไปไม่รอดนะฮะยังไม่ไปเหรอแค่ไม่พิมพ์นะครับโอเค I play All Star for long time give me some gem please <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้มึงไม่มีใครวางอะไรเลยเหรอเอาจริงอ่ะ คุณพระเจ้าช่วยบ้านกูแตกแล้วเนี่ยแน่นอนแน่นอนเฮ้ยอะไรวะคืออันนี้คือเด็กแม่ง noob หรือกู noob หรืออะไรกูว่ากูทำดีที่สุดแล้วนะ dev แชท แชทมาตั้งนานลิกกูเล่นเกมอย่างเดียวเอาโอกาสสำคัญเพื่อ gem เลยเหรอเออใช่กูก็มีเยอะอยู่แล้วนี่หว่าเฮียกูจะไปขอเขาอีกทำไมวะเออลุกลุกลุกเอ้า ชิบหายเซิร์ฟเต็ม give me ลุกลุก I want money I am broke ว่ะ I'm broke I have no money I smoke weed too much ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ เออ want ไคโดให้ไคโดไม่เอาเอาลุก please give me ลุกเอ้าไอ้เหี้ยกูเข้าเซิร์ฟไม่ได้ Dev what is this Dev What are you doing to me Are you ban me ทำไมผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้อะมันเซิร์ฟเต็มเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่กูโดนแบนจริงๆนะเหี้ย dev เข้ามาปุ๊บคือกูเป็นอย่างนี้เนี่ยคืออะไรวะน้องครับน้องออกจากเกมสักคนนี่ครับผมเข้าเกมไม่ได้ครับ re เซิร์ฟพี่กู re แล้วเอ่อ dev dev you must เอ่อขยาย the serve อะเอ่อ แปดสิบ people eighty eighty people in server you know bro นี่ไง you see teleport fail server is full เป็นไงล่ะภาษาอังกฤษผมอะสุดยอดปะล่ะผมแม่งเรียนจบอิงมาเพื่อวันนี้เลยกูเข้าเซิร์ฟไม่ได้ <laughs> กูเข้าเซิร์ฟไม่ได้เข้าเซิร์ฟปกติก็ได้วะเฮียกูไม่เล่นแล้วเซิร์ฟวีเวนเอ้ยชิบหายวันนี้มี dev มาด้วยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับเขาเขาเขาอ๋อผมแท็ก Roblox ไปใช่ไหมอ๋อผมว่าเขาอาจจะเฮ้ยเขาอาจจะ add ลุกเข้ามาให้ผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋าไปพร้อมๆกันผมอาจจะได้ลุกวันนี้ก็ได้ลุกที่มาจาก Star Wars ลุคสกายวอล์กเกอร์ ผมว่า dev ทำอะไรสักอย่างแล้วคอยดูนะคอยดูนะ เฮ้ย unit ผมเพิ่มมาตัวหนึ่งคุณนี่ลุกเลยไหมล่ะมึงสัตว์เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้มาอย่างงี้มันอาจจะมาอยู่ใน rarity นี่คือเราจะมานั่งดูหาลุกจริงๆเหรอวะเฮ้ยแต่ถ้ามีนี่กู <laughs> ถ้ามีนี่กู react ไม่ถูกเลยนะสัตว์ <laughs> ถ้ามีนี่กู react ไม่ถูกเลยโอ้ยไปไปเราต่อดีกว่าโอ้ dev อ่ะ you don't give me ลูกอ่ะ I want ลูกอ่ะ I play your game so much อ่ะ like ข้าวต้มมัดอ่ะ you know ข้าวต้มมัด sticky rice <laughs> ถึงแม้คลิปนี้มันอาจจะไม่ได้เล่นด่านบิ๊กมัมจนชนะนะแต่กูว่ากูจะตัดลงอยู่ไอ้กูว่าแม่งฮาดีวะ <laughs> โอเคมาผมเข้าเซิร์ฟละกูหวังว่าจะเข้าได้นะอ้าวไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้แก้วไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งจริงจังคุณปิดแล้วเปิดใหม่ใช่ไหมอ่าอ่าอ่าเราเราเราลองแล้วกันเฮ้ยเราจะทำอย่างนั้นทำไมในเมื่อเรามี dev อยู่ในเนี้ยนี่ พระเจ้าเขาเป็นฝรั่งจริงใช่ไหมครับทำไมเขาไม่ตอบเราครับเขาอาจจะออกไปแล้วก็ได้นะครับถ้าพี่ตอบเขาเร็วกว่านี้พี่อาจจะมีตัวละครเออว่ะผมตอบเขาช้าเพราะผมตอบเขาช้าขนาดนั้นเลยอัน you not อ่า pigeon อะ pigeon นี่แปลว่าเอ่อนกพิราบอันนั้น pigeon มามาแล้วนะ โอเคป่ะโอเคมาแล้ว warm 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 ไปอันนี้เลยละกัน ไอ้ Candy Land let's go เฮ้ย อย่างน้อยมึงต้องลงให้ผ่านสักรอบสิว่าไม่ได้หรอกคุณ โอ้โห dev อุตส่าห์มาคอมเมนต์คุณนี่แม่ง moment ในชีวิตผมเลย จับกลุ่มเลยอะกูอยู่เลนนี้ มึงมา กูไม่ได้ให้มึงมาลงตัวตังไอ้เหี้ยมึงมาลงตัวทำ damage ดิ อุ๊ยเนี่ยคือมาได้บ้านแตกเลยเห็นปะไอ้ควาย วาง ตัวตีที่มีประโยชน์ใครวางตัวเงิน กูแบ อ้าวอ๋อมึงสองคนแล้วโอเคนะก็สองละงั้นกูอยู่นี่ละกันกูวาง ตรงนี้ใครวางตัวตังนะ กูเตรียมพร้อมเลยตอนเนี้ยคลิปนี้เราไม่สนฮะสาระโอ้ เดกูแต่ถ้าลงอย่างนี้แล้วก็ยังแพ้ก็พอแล้วนะครับคลิปนี้เราไม่ทำอะไรละเลิกนอนเอ้ยหรือว่าลงคนหนึ่งแล้ว buff อีกคนหนึ่งมันจะดีกว่าวะหรือไงโอ้โหมึงต้อง buff สี่คนเลยเหรอเนี่ยเนี่ยมันลำพังมันดูตีไม่ไหวนะอ๋อแต่เรารอ wave ถัดไปได้อุ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ปุ๊กปุ๊กนี่คืออะไรหลอมนี่เอ้าเรียบร้อยเออ ไม่แล้วทำไมทางนี้เขาไหวอะครับ ทำไมทางนี้เขาไหวแต่ทางนี้เขาไม่ไหวนะครับพี่เออ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ผมว่าเดกูคงไม่เหมาะกับด่านนี้เท่าไหร่นะฮะอ่าผม ผมว่าอาจจะต้องเอาตัวติดสถานะมานะใช่ไหมอ่านี่ไงเฮ้ยเซิร์ฟเต็มอีกแล้วอ่ะมึงเฮียเขาเข้าไม่ได้อ่ะ Dev นะถ้า Uh, if you stay here right now นะ you ขยาย the server นะ up to แปดสิบ people and your game will be good หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเล่นเซิร์ฟปกติเอาคาเนกิหกดาวไปครับผมมีแต่คาเนชั่นนะสิฮะเฮ้ตลกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าเราได้เล่นแล้วตาเนี้ยเราอยู่กับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับอู้ ชัวร์ let's go ดิวะเพื่อนไปดิแล้วว่านี่กูได้ feel แบบเข้าเล่นกับคนอื่นแล้วเอ้ยมันเออไว้เหี้ยมันเล่นด่านอะไรวะ <laughs> เฮ้ยด่านใหม่มาเขาก็ต้องเล่นด่านใหม่สิคุณ เขาจะไปเล่นด่านเก่าทำไม ด่านใหม่แล้วไหมล่ะมึง